อ่ะขึ้นเลย
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในห้องตัดต่อแล้ว มาดูอุปกรณ์กันดีกว่า
เฮ้ยนี่สเลด
ได้จับแล้ว
สเลดได้จับแล้วเว้ย
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ได้จับ ธรรมดา
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ต้องกลับมาดู กล้อง
ทำไมเราไม่เคยทันใครเขาเลยวะเนี่ย
ตัวละสองล้าน อย่าเลยยังไม่ จับได้ด้วยสาหลังจากเราจับไอตัวเมื่อกี้แล้ว พี่เขารู้สึกเป็นห่วงเรา <laughs> ว่าเราจะทำมันพัง
เออเออเดี๋ยวเราค่อยตามเขาไปก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยสา <laughs> ก็โอเคอ่ะ
เออ เห็นไม้บูมแล้วใช่ไหมไม้บูมพี่
ไมบูมไมบูมที่สามารถตัดเสียงได้
อ๋อนี่ไงไม้ไม้บูม
อยู่นู่น นี่คือไมบูมที่สามารถตัดเสียงได้
ไม้อีไม้บูม
อืม ย่า
มันไม่มีไอ้ขนขนแบบ
ทำไมไม่มีขนคะ
ไอ้ที่มันแบบ
ที่เป็นขนมันจะใช้ใช้สำหรับ ถ่าย ภายนอก
อ๋อแล้ว
มันจะแบบว่าอยู่ภายในจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
ก่อกันเสียงรบรบกวนโอเคค่ะ
นั่นความรู้ใหม่รู้แล้วว่ามันต้องมีขนเวลากันเสียงข้างนอก
โอเคค่ะ คือมันต้องรู้ว่ามันต้องเออแล้วในสตูเออ
โอเค เราตอนนี้เราช้ามากจ้ะ
เราก็อยาก
งั้นก็ขอ จบคลิปห้องตัดต่อที่ตรงนี้
โถ
สวัสดีค่ะ